สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ คนกล้ามหาเงาะกับงานตายอย่างไม่ตายและผู้ยังมีชีวิตอยู่ต้องไม่ตายตอนที่สองครับ ตอนที่สอง วันนี้ก็มาใช้สถานที่ของศูนย์นะครับ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตมวกเหล็ก นะฮะบันทึก ก็เป็นที่ทำงานของลูกสาว แม่บำรุงนะครับคือผอ.อ้อพนาลี นะเป็นผอ.ที่นี่ ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียนะครับแม่ผู้บังเกิดเกล้าของผอ.เลยทีเดียว นะครับ ส่วนผมเนี่ย ก็เป็นอาสาสมัครอยู่ที่นี่ แล้วก็มีส่วนร่วมนะครับก่อตั้งแต่เป็นบ้านพักใจมานะฮะ ผมก็เป็นลูกเขยนะครับ แต่ความคิดความอ่านเนี่ย มันก็รู้สึกว่าจะแปลกแยกไป กับชาวโลกนะครับ อันนี้แปลกแยกอย่างไรเนี่ย นะครับถ้าไม่มาพูดไม่มา คุย กับท่าน ท่านก็ไม่เข้าใจ นะฮะ ไม่เข้าใจความรู้สึกนะฮะคนเราถ้ามันไม่เข้าใจกันเนี่ย ก็สื่อสารกันลำบากนะ นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตอนที่สอง นะฮะ ภาพ ประมาณนี้นะฮะ เมื่อคลิปที่ผ่านมาใช้เวลาไปยี่สิบนาที นะครับนี่ก็คงจะใช้ไม่ถึงเพราะว่าจะต้องไปรับลูกสาวนะฮะ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกากับอีกยี่สิบสี่นาทีแล้ว คลิปนี้นะครับก็ตั้งใจที่จะนำหลัก หลักธรรม แล้วก็ กฎเกณฑ์ที่ถูกต้องที่ควรจะเป็น นะครับ ที่เราอาจจะทราบแต่ผมก็ถือว่าเป็นการมา มาย้ำให้ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ได้มีการฝึกฝนปฏิบัติตน นะครับ เตรียมตัวตายเอาไว้ก่อน นะฮะ เตรียมตัวตายแล้วเวลาตายแล้วก็ต้องตายอย่างไม่ตาย ก็คือยังอยู่ในหัวใจ ของลูกหลานของผู้คนนะมากมาย ทีเดียว กับการใช้ชีวิตนะครับ ข้างหน้าผมผมก็ถ่ายท่าน นะครับ ดูแล้วแล้วก็หน่วยงานที่ ผม มาบันทึกเนี่ยก็เป็นหน่วยงานอยู่ในสังกัดของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ของการเดินตามรอยเท้าคุณพ่อ นะครับพ่อหลวงของเรา หลักการทำงาน นะครับในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งถ้าท่านทำได้ผมก็เชื่อว่า ชีวิตท่านเป็นชีวิตที่มีชีวิตชีวาเป็นชีวิตที่มีความสุขเป็นชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อผู้อื่น เป็นชีวิตที่ ไม่ ไม่ตายอ่ะไม่อยู่แบบเป็นศพไม่อยู่แบบร่างไร้วิญญาณนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบสามข้อด้วยกันนะครับ ผมก็จะพูดทั้งหมดไปก่อนนะครับค่อยลงรายละเอียดไป ในเวลาที่เหลืออยู่เพื่อจะเป็นก็เรียกว่า เป็นประเด็นที่จะมีการพูดคุยกัน หลังจากเพื่อนพ้องน้องพี่ได้ได้ดูโพสต์และได้ได้ อ่านได้ชม YouTube ในตอนหนึ่งตอนสองแล้วก็ได้มีเรื่องมาพูดคุยกันต่อ มาพบปะเจอเจอกันมันก็ต้องได้ประโยชน์ แล้วก็ภาวนาตัวอย่างนี้นะครับว่า หลังจากท่านมาแล้วเนี่ย เราจะต้องคุยกันถึงเรื่องการขับเคลื่อนแหละ นะอย่างน้อยสองเรื่องนะสองเรื่อง ก็เนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนี่ยได้มีการ เก็บข้าวเก็บของทำห้าสอเลยจัดเตรียมสถานที่เพื่อจะต้อนรับผู้คนที่จะมาในงาน รดน้ำศพแล้วก็สวดพระอภิธรรมเนี่ยนะครับ เก็บข้าวเก็บของนะครับเข้าที่เข้าทาง สะอาดสะอ้านมีพื้นที่ใช้สอยมากมาย และบริเวณในบ้านเนี่ยก็ สามารถต้อนรับผู้คนนะ ที่จะมา มาพักหรือมารับประทานอาหารได้ เพราะฉะนั้นงานต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นงาน เกี่ยวคล้ายๆรีสอร์ทนะ เป็นที่ ศึกษาเรียนรู้ที่สัมมนาและที่รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพกัน สวนบำรุงชาติแล้วผมก็นำที่ตั้ง ขึ้นไปโพสต์ในไลน์นะครับ พิกัดเรียบร้อยแล้วเพราะว่า เมื่อประมาณก่อนที่จะมีลูกเนี่ยนะครับ ได้ทำสวนกุ้งบำรุงชาติกันแล้วผมก็เป็นฝ่าย ฝ่ายประชาสัมพันธ์ นะฮะนำ เรื่องราวต่างๆแล้วก็ไปโพสต์ใน ในเว็บด้วยแล้วก็มีที่ตั้งให้เห็นด้วย อย่างตำนานสวนกุ้งเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนที่คิดขึ้นมา คือพ่อ แม่ชอบทำอาหาร พ่อชอบต้นไม้ลูกชอบบริการอย่างเงี้ยนะครับให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเสร็จจาก งานตรงนี้แล้วนะครับคงจะมา ทำ สถานที่เรียนรู้พักผ่อนแล้วก็รับประทานอาหารเพื่อสุขภาพกัน เรื่องที่สองเรื่องของเซเว่นสตาร์ครับ เมื่อเช้าก็ได้พูดคุยกับทาง พี่ พี่สาวแฟนก็คือพี่คนโตเนี่ย นะครับมาร่วมกันทำ ตั้งศูนย์เซเว่นสตาร์แล้วก็ในช่วงช่วงเนี้ยจนถึงปีใหม่เนี่ย ก็ทำเป็นกระเช้าของขวัญที่ล้ำค่า จากผลิตภัณฑ์สมุนไพรผลิตภัณฑ์จากเครือข่ายของเราที่เป็นประโยชน์ นะฮะ ให้ไปจำหน่ายแล้วก็พร้อมกับ เขาก็เป็นตัวแทนที่จะตั้งเซเว่นสตาร์ที่บ้านเลย นะครับนี่เป็นภาคปฏิบัติที่เข้าไปสู่ในเรื่องของงานเรื่องของอาชีพ นะฮะ ในนามของผู้นำขุนพลเจ็ดดาว และผู้นำขุนพลเจ็ดดาวเนี่ย นะครับ ก็ อยู่ในหลักการทำงาน ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนี่แหละนะครับ พระองค์ได้ นะครับ มีพระราชดำรัสพระราชดำริ นะครับ ทรงทรงเขียน นะฮะ เอาไว้มากมายทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นการขมวดปมบางส่วนเอาเลยนะครับ หลักการทำงานในพระบาทสมเด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราหนึ่ง ศึกษาข้อมูลนะครับศึกษาข้อมูล ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะฮะอย่างเป็นระบบ สองระเบิดจากภายใน นะครับระเบิดระเบิดจากภายในนะครับ สาม แก้ปัญหาจากจุดเล็กสี่ทำงาน ทำตามลำดับขั้นตอน ห้าภูมิพลสังคม หก องค์รวมเจ็ดไม่ติดตำรา แปด ประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์เก้าทำให้ง่ายสิบการมีส่วนร่วมสิบเอ็ดประโยชน์ส่วนรวม สิบสองบริการที่จุดเดียว สิบสามใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ สิบสี่ ใช้อธรรมปราบอธรรม นะครับ สิบห้าปลูกป่าในใจคน สิบหกขาดทุนคือกำไร สิบเจ็ดการพึ่งพาตนเอง สิบแปดพออยู่พอกิน สิบเก้าเศรษฐกิจพอเพียง ยี่สิบความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจ ต่อกัน ยี่สิบเอ็ดทำงานอย่างมีความสุข ยี่สิบสอง ความเพียร ยี่สิบสามรู้รักสามัคคีนะครับ ที่มาจากสคชและกปรนะครับ สองห้าห้าห้า นะครับ ปวงชนข้าพเจ้า ขอน้อมนำหลักการทำงาน มาเป็นแนวในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อร่วมพัฒนาชาติให้เจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนสืบไป นะครับคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ นะครับข้าราชการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันนี้ในในแผ่นป้ายนะครับ คราวนี้ก็แบบมาพูดคุยกันตามที่ผมเข้าใจในบางข้อนะครับ ในเวลาที่ <laughs> มันมีอยู่ ซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านได้ฟังหัวข้อแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็คงจะอธิบาย เข้าใจได้นะครับ แบ่งอธิบายให้กับลูกหลานให้กับ น้องๆได้ ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ เนี่ยสำคัญที่สุด ข้อมูลเนี่ยจะทำให้เรามีความกล้า กล้าในการทำงาน ถ้าเราไม่มีข้อมูลความรู้เราไม่กล้าหรอกเราจะกลัวไปหมดนะครับงั้นศึกษาข้อมูล แล้วไม่ใช่สเปะสปะ ทำให้มันเป็นระบบ นะครับ ระเบิดจากภายในเนี่ย เรื่องที่ต้องคุยกันเนี่ย นะครับ ระเบิดจากภายใน คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะมัวพะวงกับเรื่องของภายนอกเรื่องของคนอื่น จะภายใน ไม่รู้จิตใต้สำนึกตัวเอง แล้วก็ไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรอย่างที่ผมพูดไปในหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็ ไม่รู้ความสามารถ ไม่รู้พรสวรรค์ รู้แต่ไม่สามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้ ลักษณะภายในเนี่ยจะกำหนดภายนอก ภายในแต่ละบุคคล นะครับ เราขาดการฝึกฝนเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เวลาเราทำอะไรเราก็จะดู ดูคนอื่นเปรียบเทียบ แล้วก็เกิดความด้อย แล้วก็การทำงานเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะดูหัวหน้า ดูผู้บังคับบัญชาว่าอยู่หรือไม่อยู่ หรือเฮี้ยบหรือไม่เฮี้ยบ นะครับ ให้ความสนใจเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร ถ้าถูกอกถูกใจพอใจหัวหน้าก็โอเคสบายใจ มันไม่ใช่เรื่องของภายในระเบิดออกมาจากภายใน งั้นถ้าภายในเนี่ยมันไม่มีอะไรจะให้ระเบิดเนี่ย อ่ามันมีแต่ความคิดลบมันมีแต่ความท้อแท้ปัญหาอุปสรรคเนี่ยระเบิดออกมามันก็เสร็จ มันระเบิดออกมาจากภายในเลย นะบุคลิกลักษณะออกมานะครับ ภูมิพลสังคมนี่ภูมิพลสังคม นะฮะ หมายถึงอะไรก็ ผมว่าน่าจะคล้ายๆทุนทางสังคมนะ นะครับ ภูมิประเทศ ที่เกี่ยวข้อง พละกำลัง ในสังคมที่มี นะฮะท่าน ผมบอกว่า เวลาเราจะก้าวเดินไปไหนก็ตามเนี่ย นะทุนทรัพย์เรามันไม่มีเนี่ย นะฮะ ผมเคยพูดว่าทุนทางปัญญาบวกทุนทางสังคมทุนทางสังคมก็ภูมิพลสังคมเนี่ย นะ เป็นทุนทางสังคม องค์รวม เราชอบแยกส่วน นะ เมื่อเช้าเนี่ยนะผมตื่นขึ้นมาประมาณตีห้ากว่าผมก็นึก ได้เยอะเลยนะฮะผมเขียนออกมาแล้วก็ ฝันด้วยเมื่อคืนเนี่ยฝันด้วยนะฮะ นะครับ เนี่ยเยอะไหมล่ะ เขียนออกมานะครับ เมื่อคืนก่อนนอนก็เขียนออกมานะนี่แหละสิ่งเหล่านี้ผมจะรวบรวมนะครับเขียนเป็นหนังสือแหละนะครับตอนนี้ท่านก็ฟัง ฟังเสียงดูภาพไปก่อนผมอาจจะนำภาพพวกนี้ไปให้ทางแผนกถอดเทป ไป ไปขยายความต่อนะครับ องค์รวมเชื่อมโยงบูรณาการคิดเป็นองค์รวมอย่าเป็นแยกย่อย นะฮะ ไม่ติดตำรา เนี่ยหลักความเชื่อสิบประการเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดเอาไว้ในหลักกาลมสูตรเนี่ย ไม่เชื่อตามตำราไม่เชื่อแม้แต่เป็นครูบาอาจารย์ ไม่เชื่อแบบเชื่อตามๆกันมา แต่เชื่อเพราะ ได้พิสูจน์แล้วได้พิจารณาแล้ว ได้ใคร่ครวญไต่ตรองแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น นะครับ ประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์ เราประหยัดกันไหม เรายุ่งยากไหมชีวิตเรียบง่ายไหม แล้วระหว่างได้ประโยชน์กับ ได้โทษเนี่ยมันคืออะไร ในสังคมในองค์กรเนี่ยนะครับ ทำให้ง่าย นี่เราทำให้มันยากอ่ะ นะฮะทำให้ยากเรื่องเล็กมันทำเป็นเรื่องใหญ่มันต้องทำให้ง่าย easy easy การมีส่วนร่วม ประโยชน์ต่อส่วนรวม นะบริการที่จุดเดียวเนี่ยไม่ไม่ บริการแบบ จุดเดียว one stop service ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ปลูกป่าในใจคน ขาดทุนคือกำไรนี่ยิ่งให้ยิ่งได้ บางคนไม่ยอมเสียเปรียบ นะมุ่งแต่จะได้อย่างเดียวนะครับ ยอมขาดทุนซะบ้าง นั่นคือกำไรชีวิตคือคุณค่าของชีวิต คือชีวิตที่ไม่ตายนะครับ พึ่งพาตนเอง เนี่ยความคิดเราคิดจะพึ่งพาตัวเองไหม นะครับ พึ่งพาตัวเองก็ถ้าเราคิดมีเป้าหมายจะพึ่งพาตัวเองมันก็ต้องเกิดทุนทางปัญญาเกิดขึ้นก่อน ทุนทางปัญญา ทุนทางปัญญาบวกทุนทางสังคม เท่ากับความสำเร็จ พึ่งพาตัวเองพออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียงความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน สังคมเราไม่ค่อยอยู่ในความจริงอะนะฮะเพราะงั้น เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ผมเชิญชวนเข้ามา สนทนาเสวนาธรรมกันเนี่ยในหัวข้อ ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าตายอย่างไม่ตายและผู้ที่ยังไม่ตาย ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องไม่ตาย ไม่ใช่มีชีวิตอยู่จะทำตัวเหมือนคนตายอ่ะ ไม่ได้นะครับ เอ่อมันจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนำ จริงใจต่อกันด้วยนะครับที่ผมมาทำรายการนี้ก็มีความจริงใจ ทำงานอย่างมีความสุขนี่สำคัญที่สุด อ่ามันมองไปไหนเนี่ยไม่มีความสุขอ่ะนะหน้าบูดหน้าบึ้งนะครับต้องมีความสุขทำงานอย่างมีความสุข ความเพียร อันนี้ความเพียรเลยนะแกร่งเลยในความเพียร รู้รักสามัคคี ทำงานเป็นทีม มีความรักให้กันจะไป ใช้เหตุผลอย่างเดียวไม่ได้นะต้องใช้ความรักนะครับ โอ้เวลามันก็น้อยลงทุกขณะนะครับตอนนี้จะ สิบห้าสี่สิบเก้า แล้ว น้องเซนนะครับไปรับ หลานสไตล์กับป้าจิ๋ม ป่านนี้ยังไม่มาเลยนะครับเขาก็น่าจะพาไปนู่นเนี่ย ที่บ้านงานแน่นะฮะก็ตามหาพ่อไปไหนวะเนี่ย ทิ้งลูกอีกแล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้ ผมคงจะต้องเอ่อปิดคลิปนะครับ ท่านคงจะเข้าใจถ้าติดตามชีวิตของคนกล้าหมาเงาะไม่ต้องห่วง ได้ฟังความจริงแน่ความจริงแม้กระทั่งว่า แก้ผ้าเปิดเผยเลย โอ้ไม่น่าจะกระทำขนาดนี้เลยนะ นะครับ ไม่น่านะครับ นี่แหละ เรา มีชีวิตแบบ แบบไม่ตายอ่ะ มีชีวิตชีวาท่านก็สัมผัสได้ นะครับท่านก็สัมผัสได้ โอ้ยังมีอีกเยอะเลยนะครับปิดท้ายนะครับปิดท้ายดีกว่า เรื่องของคนแก่ชาวญี่ปุ่นนะฮะ นะครับ อืม ความสุข อยากจะมี อี คิว ที่สมบูรณ์ แต่หากยังไม่ปล่อยวางไม่หยุดคิดในบางขณะ อี คิว ก็ ยังบกพร่องอยู่ ไม่มีเวลาคิดเรื่องเสียชีวิต นะครับ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดเรื่องเสียชีวิต กันอีกแล้วนะครับ มัวแต่มานั่งคิดไม่ได้นี่เป็นเรื่องของ คุณยาย ซาเซโมโตะวัยร้อยเอ็ดปีนะ ช่างภาพนักข่าวมืออาชีพหญิงคนแรกของญี่ปุ่น และขณะนี้เธอก็ยังดำรง อา อาชีพเป็นช่างภาพมืออาชีพเหมือนเดิมอยู่ นะครับ มันเธอมีเคล็ดลับของ พลังงานอันมหาศาลในตัว นะครับเรามารู้จักมาทำความ เข้าใจกันนะครับ ห้าหลักนะครับที่เธอปฏิบัติมาตลอดเลยที่จะทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยมันไม่ตาย แล้วก็แม้ว่าจะตายเนี่ยก็ไม่มีความวิตกกังวลแล้วเพราะว่าทิ้งสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ไว้กับลูกหลานหนึ่ง ต้องมีความอยากรู้อยากเห็น นะครับสอง ทุกๆวันคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเธอจะผจญกับโลกกว้างเลย นะเพื่อจะทิ้งผลงานเอาไว้กับคนข้างหลัง สามทุกวันคือวันเขียนบันทึก สตอรี่ท่านมีหรือยัง เธอจะเก็บเรื่องราวนะครับบุคคลสถานที่เหตุการณ์ต่างๆที่น่าสนใจแล้วก็จดจดบันทึกไว้ในสมุดโน้ต นะฮะแต่ของผมนี่ จดไว้ใน YouTube ช่องกล้าฝันกล้าเปลี่ยนช่องชีวิตใหม่สร้างได้ช่องเก็บความรู้สึกที่เป็นบวกนะครับ ถ้าอยากจะนำมาเป็นตัวหนังสือก็ต้องไหว้วาน ให้มีการถอดเทปแกะกันนะครับ สี่มีวินัยในการใช้ชีวิต มีวินัยในการใช้ชีวิต ตื่น นอน ทั้งตื่นทั้งนอนเป็นเวลา รู้สึกว่าคุณยายจะนอนประมาณก่อนห้าทุ่มนะหรือห้าทุ่มเนี่ยแล้วก็ตื่นตีห้า หรือตื่นมาก็ดื่มโยเกิร์ตนะโยเกิร์ตพร้อมดื่ม แล้วก็ฝึกกายบริหารจากโทรทัศน์ ก่อนฝึกกายบริหารก็ฝึกลับสมอง ถามตอบภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็บริหารร่างกาย ทำทุกอย่างเพื่อให้ร่างกาย นะครับตื่นตัวอย่างเต็มที่ ข้อที่ห้า นะ หัดฉีกยิ้มเข้าไว้ ฉีกยิ้มเข้าไว้ แม้ยามเศร้าก็ฉีกยิ้มให้มันเป็นยิ้มบ่อยๆโชคชะตา หรือผู้คนดีๆชอบนะครับ ชอบไปในที่ที่มีความสุขสดใส นะ นี่ หัวใจอยากรู้อยากเห็นโดดเด่นการบันทึกมีวินัยในการใช้ชีวิต นะครับสนิทกับรอยยิ้ม เป็นกำลังใจให้กับทุกชีวิต แบบมีชีวิตอยู่แบบไม่ตาย <laughs> นะครับเอาละก็คงจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคงจะมีการรายงานเหตุการณ์นะครับแล้วก็มีมุมมุมหนึ่งที่มีเพื่อนพ้องน้องพี่มาก็จะเข้ามาร่วมสู่ ชื่องานนี่แหละนะครับ ชื่องานผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมกำลังกำลังทำเนี่ยนะครับสร้างเอาไว้ให้กับลูกกับหลาน ตามความห่วงใยของผู้วายชน นำมาเป็นภาคปฏิบัติเลยทันทีโอ้ไม่ไปนั่งแบบ เเขาใครเขาจะว่าไงก็มันก็เรื่องเขานะแต่ตัวเราเรารู้ตัว จะให้เราเป็นเหมือนเขา ทำได้เหมือนเขา ผมก็ ก็เป็นตัวของตัวเองนะฮะแต่เป้าหมาย เป้าหมายนะครับ รับประกันว่า มันก็เพื่อผู้อื่น ไม่ใช่เห็นแก่ตัว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับบันทึกเอาไว้ในวัน ที่สิบสามนะครับเดือนสิบสองปีห้าเก้าแล้วนะครับ